สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้สิพาเฮ็ดแนวกินแลงมื้อนี้บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อพี่น้องอืมบ่มีแนวสิลง <laughs> ซุมื้อก็เฮ็ดอยู่ดอกแนวกินแลงแต่ว่ามันบ่มีแนวเป็นตาน่าสนใจนะนะมื้อนี้สิพาเฮ็ดนะเมนูไก่พี่น้องนะอันนี้เป็นไก่แก่ไก่แก่ไก่เฒ่าพี่น้องนี่เอาแต่ล้นแล้วบ่ละเฮ็ดจังไดอยู่มื้อนี้สิพาลาบลาบโบราณพี่น้อง ลาบโบราณลาบไก่แก่ ก่อนขอตัวไปอั่นคั่วไก่ก่อนเด้อพี่น้องนะ นี่พี่น้อง คั่วมาแล้วเด้อพี่น้องนะเนี่ยเอาแต่เนื้อ เนื้ออกกับเนื้อขามันเด้อพี่น้องนะ เนี่ย แล้วก็สิ มาสับให้ละเอียดนะพี่น้องบ้านเอาสิมาสับให้ละเอียด สูตรโบราณพี่น้อง ต้องสับให้ละเอียดเด้อ ซอยซะก่อนก่อนสับมันยังสับง่าย มื้อนี้สิลาบใส่บักกอกเด้อพี่น้องเด้อ ใส่บักส้มเป็นบักกอกพี่น้องมื้อนี้ บ่ได้ใส่บักนาวเด้อครับเด้อ บักนาวก็มีอยู่ดอกว่าบ่ใส่นะครับตั้งตั้งใจสิใส่บักกอกลาบลาบไก่ใส่บักกอก นี่ล่ะโบราณอีหลีอีหลอเพิ่นนี่หลายสมัยตะกี้บักนาวหายากเด้พี่น้องกอกนี่หลาย ซุ่มหนังซุ่มเครื่องในเฮาก็ต้ม ต้มแล้วจังเอามาซอยใส่ นี่ขวดน้ำเด้อบ่แม่นขวดแนวแก้ เรียบร้อยพี่น้อง <coughs> เรียบแหลกเรียบร้อย ใส่ ถาด ใส่ซ้ำเลย บานเฮากะ เอา <coughs> ประกอบมาบีบใส่นะครับปั้นได้บาทนี่ พอสิใส่เฮากะใส่เกลือจังหน่อยเอาเกลือใส่ในเนื้อไก่ที่เฮาสับพี่น้อง จังปั้นออกง่าย อย่าใส่หลายเด้อมันสิเค็มเนี่ย บีบใส่เลยพี่น้องบาทเนี่ย ใส่หลายปานใดก็บ่สมพี่น้อง มันสิออกเป็นน้ำออกสมๆหวานๆจักหน่อยสมบ่สมหลายสมจักหน่อย สิเฮ็ดคือกันบ่บุเนาะแต่ละหม่อง แต่ว่าอยู่นี่เฮ็ดกินแต่จังซี่แหละพี่น้องสูตรสูตรแบบนี้แหละ เรียบร้อยแล้วก็ปั้นคั่นได้พี่น้องบาดนี้ คั่นจนมันแข็งมันได้พี่น้อง บ่แม่นว่าเฮ็ดพอยุ่ๆเด้เอาจนแข็งพุ่นล่ะ เอาเกลือเข้าไปไล่น้ำอยู่ในเนื้อไก่ออกมา ส่วนในเนี่ยเอาถิ่มเลยพี่น้องบ่ได้เอาเด้อในมัน โอ้เนื้อขาวอ้วนซัวพี่น้อง ปั้นเลยบาดเนี่ย ในที่เราก็ปั้นได้มั้ย เอาจนจืดมาแล้วพี่น้องจนบ่มีแนวออกมาแล้ว น้ำปั้นนี่เขาไปต้มอีกเด้อพี่น้องนะไปลวนไปลวน <laughs> เห็นใส่มือมันสิว่าโอ้บ่เป็นตาอย่าง เอาล้างมือสะอาดแล้วล้างมือสะอาดเรียบร้อย เอาปลาแดก น้ำปลาแดกลงอันในน้ำมันที่เฮาปั้นว่าหั่นน่ะพี่น้องเพื่อความนัว จากนั้นเฮาก็เอาเอาน้ำที่เดือดๆนะพี่น้องน้ำเดือดๆมาเทลงนี่เลยพี่น้อง เทลงนี่เลยกะเอาประมาณพอดีพอดีกับเนื้อไก่เฮาเด้อ นี่พี่น้องหลังจากที่เฮาอูแล้วพี่น้อง เฮาอูเอาน้ำเอาน้ำที่ น้ำร้อนมาใส่น้ำที่เฮาปั้นออกนะพี่น้อง ถอกใส่แล้วเฮาก็เนื้อไก่มาลงเลยแล้วก็คน คนให้มันเย็นเลยพี่น้องบาดนี้ คนมันเย็นเลย ท่านผู้ใดบ่อยากกินเฮิมพี่น้องก็เอามาอูอีกเด้อพี่น้องนะอูตั้งไฟอีกก็ได้ เนี่ย แต่ผมนี่มักซ้ำนี่เอาซ้ำนี่ล่ะเอาแบบรุ่น เฮิมเฮิมนี่ละ พวกเครื่องในพวกหนังพวกหยังอยู่ในนี่เบิดพี่น้องจะมาซอยใส่ เครื่องในมันพี่น้องเครื่องในกับหนัง แล้วก็สิมาหั่น หั่นละจังเอาใส่เลยพี่น้อง อันนี้ไว้กับแก้มพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง หนังกับเครื่องในเรียบร้อยแล้วนะครับกับเลือดกับหยังนี่ละลงไปในนี้เรียบร้อยเดี๋ยวเขาก็ รอหอมรอข้าวคั่วก็พี่น้องกำลังคั่วข้าวคั่วอยู่ แม่บ้านกำลังคั่วข้าวคั่วหอมอยู่พี่น้อง ในระหว่างนี้พี่น้อง แก่ข้าวจังหน่อย อันนี้เป็นความชอบส่วนบุคคลนะพี่น้องเด้อบ่ได้สนับสนุนให้กินเด้อ พอกินข้าวแซ่บ อากาศก็เริ่มหนาวแล้วพี่น้อง อาทิตย์หนึ่งหันยังได้จมอยู่ว่า ย่ามหนาวบ่หนาวว่าซั่น <laughs> ว่าแต่เพิ่นสิหนาวมาซะแล้วบาดเนี่ย หนาวรับปีใหม่บ่ อันนี้ปลูกเองเนี่ยพี่น้อง อ่ะพี่น้องมาปรุงเลยบาดเนี่ย ปรุงกับปรุงง่ายๆพี่น้อง สูตรผมเนี่ยผักหอมน้ำก้นนะ <coughs> ผักหอมเนี่ยที่หลัง ก่อนอื่นเลยพี่น้องแนวใส่ก้อนหมู <laughs> คือใจคือตัวน้องนี่ <laughs> เนี่ยเนี่ย เจ้าแห่งความอร่อย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายอยากแซ่บหลายก็ใส่หลายเลยพี่น้อง ใส่เลย สิว่าโอ้จะพ่อแม่นผมเพิ่นยังหน่อย <laughs> สิว่า บ่ได้เกี่ยวกันนะสุดรส ใส่หลายก็บ่ล้นเด้อ ใส่ด้วย ตามด้วยน้ำปลา พริกผงพี่น้อง พริกผงพริกป่นละ นะครับข้าวคั่ว นะกับคนเลยพี่น้องคนให้มันเข้ากัน คนให้เข้ากันแล้วเขาก็ซีมเบิ่ง การเหลือหยังเขาก็ปรุงซะก่อนเขาจังเอาผักใส่ได้พี่น้องนะ เป็นหยังคือเอาผักใส่น้ำก้นเสื้อน้ำยังห่อนอยู่ยังยังอุ่นอยู่ผักเขาจังบ่ลวกนะ ผักจังสด อ่ะชิมกัน ครับ ไม่ได้ปรุงอีก เดี๋ยวเดี๋ยวจบ สุดท้ายเนาะผักหอม ผักหอมใส่ลงไปเลย สูตรไผกับสูตรไผเด้อ มักไผมักมัน ไปอยากลองสูตรนี้ก็ ลองเบิ่งพี่น้อง ผมก็ว่ามันคักอยู่ กินแต่น้อยเท่าใหญ่ แต่มันไก่ปลาเนี่ยโอ้ยทั้งคักแต่ว่าซุมื้อบ่มีหรอกบ่ได้กินดอกไก่ปลา เนี่ยพี่น้อง คนเขาแล้วก็เป็นหน้าตาจั่งซี้ล่ะ สูตรใครก็สูตรใครแหละพี่น้องมักแบบใดก็เฮ็ดเลยตามถนัดเฮ็ดจังใดก็แซ่บเบิดนั่นล่ะ ว่าแต่อย่าลืมเจ้าแห่งความอร่อยเด้อพี่น้องนะ เอามาพี่น้องมาเนี่ย เอาอีกจักเป็กซะก่อน บ้า บ่ได้ยอมเลยพี่น้องสดเอา เนี่ยพี่น้องหน้าตาก็ได้ แซ่บเป็นแซ่บนี่ น้ำต้ม นี่ก็น้ำต้มน้ำแหนมนะพี่น้อง กับผักกับกับบักเขือนะพี่น้องบักเขือกับบักแข้งนะนะมามากินข้าวน้ำกันบาดเนี่ย เออ
บ่ได้ซื้อผักกะเดาน้อย เห็นอยู่นี่มัน
มามันได้แน่แซ่บๆพี่น้อง มามามา รถเอาคือว่า เอาละพี่น้องบานเนี่ยขอบคุณนะครับเด้อขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบนะครับนะ อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับนะ ขออนุญาตกินข้าวต่อก่อนเด้อพี่น้องเด้อบาทเนี่ย พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้ขอบคุณครับ